หอมหอมเพื่อนเพื่อน จะใส่หมดแล้วล่ะแต่จะใส่เกลือ กับแกงแกงนี่ใส่เกลือนี่สิแซ่บเพื่อนเพื่อนจ๋า โอ้ยแอดเอาหม้อผิดตัวนี่ เป็นยังมันคือบ่เดือดหม้อนี่มันบ่ค่อยเดือดเปลี่ยนหม้อก่อนกันเพื่อน เปลี่ยนหม้อก่อน หม้อนี่มันหนา เปลี่ยนหม้อเด้อ ยังมันคือบ่เดือดหม้อนั้นมันเดือดช้าจ้ะเพื่อนๆเอาหม้อตั้มๆนี่แหละจ้ะ นี่ หม้อนี้เดือดคราวเดียว หม้อนั้นมันเดือดช้าเห็นบ่เพื่อนๆน่ะหม้อนี้เดือดคราวเดียว หม้อนี้ได้ผลคราวเดียว หม้อใหญ่เดือดช้า เปลี่ยนหม้อเด้อเพื่อน เห็นบ่หม้อนั้นไอบ่ขึ้นจ้าเกีย มันหนา อืมหอมล่ะเพื่อนๆหอมล่ะ หอมเครื่องแกงแล้ว บ่บ่บ่เฮ็ดยาวคลิปค่ะ มันตัดต่อบ่ทันเป็นจ้ะ นี่จ้ะเดือดแล้วจ้ะ หม้อนั้นบ่เดือดจักเที่ยน่ะ เดือดอ่ะ เป็ดย่างจ้ะแกงสับปะรดใส่เป็ดย่างจ้ะ ไอ้ยายบ่แกงหมดเด้อ ยายบ่แกงหมดนี่ดอกกินบ่หมด แกงประมาณครึ่งนึงล่ะเพื่อนๆ บ่แกงก็กินบ่หมดอ่ะเพื่อนๆกินบ่หมด แกงเป็ดย่าง ยายแอดลอกเอาแต่เนื้อ ยายแอดลอกเอาแต่เนื้อ สับปะรดยายแอดก็บ่ใส่หมด อ๋อมันสุกเป็ดมันสุกแล้วจ้ะเพื่อนๆ เป็ดย่าง บ่แกงหมดนี่ก็กินบ่หมดจ้ะผู้เดียว เอาเฉพาะสมควรเนาะเพื่อนๆจ้ะ นี่จ้ะ หอมเลย เพราะทุกอย่างมันสุกหมด เฮ็ดกับ เป็ดกับสุกจ้ะ เพียงหอดลองให้มันเดือดพอสับปะรดจักหน่อยก็กินได้จ้ะเดี๋ยวปรุงแล้วจ้ะ มันมาใส่น้ำจักหน่อยก็ได้ หมออันนึงมันไม่ใหญ่หมออันนึงมันใหญ่โพดแล้วบางทีนี่มันก็แก่ แล้วเมื่อเพอพกเป็นยังบ่อันนั่นจะเกียร์เนาะเพื่อนๆจ๋า แต่เสือๆในจะน้อยเด้อเดี๋ยวนี้ แฟนเขาโรงพยาบาลจ้ะเพิ่นบ่สบาย เลยเบอร์เบอร์บาบาในจักหน่อย นี่กำลังเดือดจ้าเพื่อนๆจ๋า แกงบ่หลายจ้าเพื่อนๆนี่เป็ดก็เหลืออยู่ครึ่งนึงอยู่เนี่ย พอจะกินหลายปานนั้นมันก็ สิบ่อัน เนาะเพื่อนๆจ้ะอันนี้ก็เอาไปกินต่างหาก ชิมแล้วเด้อแบบทีนี้ อ่ะมันเดือดจักหน่อยก็ใส่ได้ละเพื่อนๆเพราะว่าเป็ดมันสุกละ อ่ะมันเดือดสับปะรดจักหน่อยก็ใส่ได้จ้ะแกงสับปะรดจ้ะ อืมแซ่บอ่ะ อืมพอดีเลยปรุงเครื่อง นี่จ้ะให้มันเดือดจักหน่อยก็ใส่ได้ละจ้ะ บางคนก็ใส่บะเขือแข็งลงไปจักหน่อยเนาะแต่แต่ยายแอดบ่ใส่จ้ะ พอลงไปด้วยแหละมันจะเปลี่ยนรสชาติเพราะมันชอบบ่คือกันเนาะเพื่อนๆจ๋า เท่านี้ก็แซ่บแล้วเพื่อนๆ มันบ่มีคนขับรถให้แกก็เลยบ่ได้ผักชีมาโรยหน้า แซ่บแล้วเพื่อนจ๋า แกงสับปะรดใส่เป็ดจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ เดือดแล้วจ้ะ เดือดป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะแล้วเพื่อนๆจ้ะ ตอนนี้ก็แซ่บแล้วเด้อเพื่อนๆจ้า แกงสับแกงเป็ดใส่สับปะรดจ้ะ แกงเป็ดย่างใส่สับปะรด แซ่บๆจ้ะเพื่อนๆ กินกับข้าวฮ้อนๆจ้ะ สับปะรดมันออกมาจากหน่อยนึงก็ใส่ได้แล้วจ้ะ นี่จ้ะ แซ่บเพื่อนๆนี่จ้ะ อร่อย อืม แซ่บเพื่อนๆ นี่เอ็ดกับข้าวเป็นรสก็ต้องงอห้องอาหารจ้า ทำได้ทุกอย่าง จะได้ไม่ต้องซ้ำจำเจกันเนาะเพื่อนๆจ๋าสำหรับคลิปนี้ยายขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เด้อนะเด้อเพื่อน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 ๆที่เฮ็ดยูทูบนำกันนะคะแล้วซอยกันเบิ่งซอยกันนั่นไปเรื่อยๆเนาะค่ะใจเย็นๆเดี๋ยวก็ได้เป็นของของเฮาแล้วล่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย